สวัสดีครับ มา ใครที่กำลังมองหากางเกงทำงานเอวยืดยืดนะครับกางเกงทำงานเอวยืดยืดเนี่ย ต้องจัดแล้วนะครับ สินค้าคัดมาเรียบร้อย รีดให้เรียบร้อย สินค้าพร้อมขายได้เลยนะครับ เป็นกางเกงทำงานเอวยืดยืดนะครับ เน้นสีพื้นๆนะครับ ใส่ทำงานได้ใส่ลำลองได้เอวยืดทุกตัวนะครับ เป็นงานเกาหลีนะครับ งานเกาหลี เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับ เป็นสินค้าที่ขายดีมากๆอีกตัวหนึ่งของทางร้านนะครับ ย้ำว่าเอวยืดทุกตัว การจำกัดไซส์มันจะไม่ค่อยมีนะครับ ยืดทุกตัว ผ้ารุ่นนี้จะหนานะฮะผ้ารุ่นนี้จะหนาหน่อยครับเนี่ยหนาๆหน่อย ยืดยืดเด้งๆนะครับ สวยทุกตัวนะครับ สวยทุกตัว ใส่ทำงานได้ใส่ลำลองได้ครับ เอวยืดยืดเนี่ยขายดีมากๆนะครับ ทางร้านจะนิยมทำแบบเป็นพวกเอวยืดยืดนะเอายืดยืดมาขายเพราะเอวยืดยืดมันจะขายง่ายครับ การจำกัดไซส์มันจะน้อยนะครับ เนี่ยสไตล์อย่างนี้นะครับ ผู้ใหญ่ใส่ได้วัยรุ่นใส่ดีนะครับ ไปทำงานใส่ได้เลยครับ ขายง่ายๆทุกตัวนะครับ ขายง่ายๆ เอวยืดทุกตัวนะครับ ทางร้านจะไม่ค่อยเอารุ่นที่เป็นซิปมาขายนะครับ เพราะว่ามันขายค่อนข้างจะช้า ขายได้แต่มันช้า แต่สู้รุ่นพวกนี้ไม่ได้ครับ รุ่นพวกนี้มันจะเป็นเอวยืด มันจะขายง่าย การจำกัดไซส์มันจะน้อยนะครับ เพราะมันจะยืดตามตัวเลย ยืดยืดทุกตัว ยืด ผ้ารุ่นนี้มันจะ หนาหน่อยนะครับ หนาหน่อย อ่า สวย ใส่ทำงานใส่ลำลองได้ ก็จะมีลายดอกปนมาบ้างครับ แต่สวยครับ ลายสวย สวยทุกตัว ย้ำว่าเอวยืดทุกตัวนะครับ ขายง่าย ขายง่าย ตัวนี้ก็ทางร้านก็ขายมานานมากครับรุ่นนี้ ขายมาหลายปีแล้ว สินค้าก็สั่งมันตลอด ขายดีตลอดครับตัวนี้ ถ้าตัวไหนขายแล้วไม่ดีลูกค้าจะไม่เอาเอ่อทางร้านจะไม่เอามาขายนะครับ เราก็จะไม่ขายส่งด้วย แต่ตัวไหนที่ว่าทางร้านขายโอเคถือว่ายอดดีเลย ทางร้านก็จะทำส่งด้วยนะครับ อ่า ถ้าลูกค้าขายดี ทางร้านก็ขายได้ด้วยครับ เหตุผลทางการตลาดเล็กๆน้อยๆ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่เป็นปนกันไปนะครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่เป็นปนกันไป สวยทุกตัว สวยทุกตัว ยืดทุกตัว ขายง่ายครับ ขายง่าย ใครที่ วิ่งตลาดเช้าตลาดเย็นอยู่นี่ จัดได้เลยนะครับ สวย สวยจริงๆ ขายง่าย สีพื้นๆเนี่ย สี basic basic นี้ขายง่าย สินค้าทุกตัวไม่มีตำหนินะครับ สินทุกตัวไม่มีตำหนิ ถ้ามีตำหนิยินดีเคลมให้ครับ ยินดีเคลมให้เลย <coughs> โอเคครับ ตัวอย่างก็ประมาณนี้ครับเน้นพวกสีพื้นๆล้วนๆนะครับ เป็นกางเกงทำงานเอวยืดๆนะครับ ใส่ทำงานได้ ใส่ลำลองได้ เป็นงานของเกาหลีนะครับ สวยทุกตัวทางร้านคัดมาเรียบร้อยนะครับ ใครสนใจยังไงก็ทักมาได้เลยครับ ของเขาดีจริงๆนะครับ ตัวนี้ขายดีมากๆครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ